หนึ่งในสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดในประเทศ India ป้อมปราการที่ถูกสาปแช่ง และถูกทอดทิ้งให้เวลาทำลายทุกสิ่ง ป้อมภานคร สถานที่ที่รัฐบาลสั่งห้ามเข้าในยามค่ำคืน เพราะเชื่อกันว่า วิญญาณของผู้คนที่ตายที่นี่จะออกอาละวาดอย่างน่ากลัว ตำนานของป้อมภานครเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน ว่ากันว่า ป้อมแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างสวยงามและยิ่งใหญ่ แต่ความรุ่งเรืองกลับต้องถึงจุดจบ เมื่อนักเวทมนต์ผู้ชั่วร้ายคนหนึ่ง ชื่อ ซินคียา ได้สาปแช่งป้อมแห่งนี้ให้กลายเป็นเมืองร้าง นักเวทมนต์คนนี้ตกหลุมรักเจ้าหญิงแห่งป้อมภานคร และเมื่อเขาถูกปฏิเสธความรัก เขาจึงตัดสินใจใช้มนต์ดำสาปแช่งให้เมืองนี้ต้องเผชิญกับภัยพิบัติ และถูกทำลายลงในที่สุด หลังจากคำสาปถูกร่าย ป้อมปราการและผู้คนทั้งหมดก็ถูกทำลายลงอย่างลึกลับ ไม่มีใครรอดชีวิต เหลือเพียงแต่ซากปรักหักพัง ที่เต็มไปด้วยความเงียบสงัดที่น่าขนลุก เป็นความเงียบที่อยู่ภายใต้คำสาปอันเป็นนิรันดร์ แม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี คำสาปของป้อมภานครก็ยังคงอยู่ รัฐบาล India ถึงกับต้องออกคำสั่งอย่างเป็นทางการ ห้ามประชาชนเข้าป้อมนี้หลังพระอาทิตย์ตกดินและก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เพราะมีรายงานจากเจ้าหน้าที่และผู้คนในพื้นที่ว่า มีเรื่องราวแปลกประหลาดและน่ากลัวเกิดขึ้นมากมายในยามค่ำคืน ผู้ที่เคยลองดีและแอบเข้าไปในป้อมแห่งนี้ในยามวิกาลต่างเล่าว่า พวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องที่โหยหวนจากวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ และสัมผัสได้ถึงพลังงานด้านลบที่รุนแรงจนน่าขนลุก บางคนถึงกับเห็นเงาของนักรบโบราณกำลังเดินตรวจตราไปทั่วบริเวณ หรือได้ยินเสียงหัวเราะอันน่าสยดสยองของนักเวทมนต์ที่กำลังหัวเราะเยาะเย้ยชะตากรรมของเมืองที่เขาได้สาปแช่ง มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างลึกลับของผู้ที่เข้าไปในป้อมแห่งนี้ในยามค่ำคืน แม้แต่สัตว์เลี้ยงที่เดินหลงเข้าไปก็ไม่เคยกลับออกมา หลายคนเชื่อว่าวิญญาณที่อาศัยอยู่ในป้อมแห่งนี้ไม่ได้ต้องการแค่หลอกหลอน แต่ต้องการที่จะลากคนเป็นไปเป็นพวกด้วย ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ป้อมภานครกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งในโลก คำสาปของป้อมภานครไม่ใช่เรื่องเล่าธรรมดา แต่มันคือคำเตือนที่ชัดเจนว่า ความชั่วร้ายและบาปที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนั้น ยังคงอยู่และพร้อมที่จะทำร้ายผู้ที่บังอาจเข้าไปในสถานที่ต้องห้ามแห่งนี้ แม้ในเวลากลางวัน ป้อมภานครก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก แต่บรรยากาศที่เงียบสงัดและซากปรักหักพังที่ยังคงอยู่ ก็ทำให้ผู้ที่มาเยือนรู้สึกได้ถึงเรื่องราวอันน่าเศร้าที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ป้อมภานครไม่ได้แค่ป้อมปราการร้าง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความตายที่ไม่มีวันถูกลืม และเป็นสถานที่ที่เตือนใจเราว่า บางสิ่งในโลกนี้อยู่เหนือกฎเกณฑ์ของวิทยาศาสตร์ บางครั้งประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้อยู่แค่ในหน้าหนังสือ แต่มันยังคงมีชีวิตอยู่ในสถานที่ที่ถูกสาปแช่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าบอกใคร